กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดคู่สู่สุคนเนาะมื้อนี้กะมื้อนี้บ่ยาวก็ยังอยู่เฮือนอยู่พ่อแม่พี่น้อง อ่า วันที่หนึ่งเนาะเดือนเมษาพี่น้องใกล้ๆสิเข้ามาฮอดสงกรานต์แล้ว ก็คือบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กันเนาะ ก็คืออ่า ระหว่างบ่ยาวสิออกไปเดินทางแหละพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งในตอนนี้ก็ฝนตกเนาะพี่น้องฝนตกอีกแล้วมื้อนี้ก็ ยังบ่ได้ออกไปเยอะเนื่องจากฝนตกแฮงเนาะ นี่เนาะเพิ่นก็อยู่ไร่ทุ่งไร่ทุ่งนาพู้ ธรรมชาติ <laughs> ฝนตกอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ก็จักสิตกฮอดส่ำใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็มาอยู่เนาะ ก็บ่ยาวก็กำลังว่าสิเดินทางออกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ บังเอิญว่าฝนตกพี่น้องเอ้ยก็ รอระหว่างอ่าฝนเซาก่อนเนาะ อ่าบ่ยาวไปก็บ่เปียกหรอกพี่น้องแต่ว่าเครื่องของที่อ่าข้าวสารอิหยังบ่ยาวก็สิห่อไปอยู่เนาะแต่ว่าให้ฝน อ่าหยุดลงกว่านี้นิดนึงก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนก็กำลังเริ่มเนาะพี่น้องกำลังเริ่ม เริ่มเริ่มหยุดบ่ล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็มาอีกพี่น้องฝนบ่ยาวคิดว่ามื้อนี้เบิดมื้อเบิดเว็นเนาะ โอ้สร้างเรือนสร้างซานเพิ่นก็ นั่งพักกัน ฝน ว่าฝนตกเฮ็ดบ่ได้ กำลังเริ่มหยุดเนาะพี่น้องฝน นี่ครับพักได้พี่น้องเอ้ยเรือนซาน <laughs> หน้าบ้านขึ้น <laughs> เรือนบ่ยาวก็ได้ เออ <laughs> ผักกาดบ่พี่น้อง แม่นแล้วเนาะผักกาดเด้อนี่ มื้อนี้ก็เป็นมื้อหวยออกเนาะพี่น้องเดือนเมษาวันที่หนึ่งเนาะแต่ไม่สดๆร้อนๆเลยแต่มันตอนเช้า ก็บ่เช้าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า สิบโมงเนาะพี่น้องสิบโมงแล้วตอนนี้ เวลาฮอดสิบโมงแล้ว ก็ตกพอดีอัน พอดี ซุ่มซื่นเนาะพี่น้องพอดีอากาศดีเนาะมื้อนี้ คือสิอากาศดีมื้อเว้นเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะก็คือสิบ่ อ่าตกหนักเกินไปแล้ววะเนาะแต่ย้านตกเบิดมื้อเบิดเว็นอยู่มื้อนี้ เพราะปีนี้ค่อนข้างที่จะ ฝนตกดีเนาะพี่น้องฝนตกฝนดีขนาดปีนี้ แต่ว่าฮอดสิฮอดช่วงลำนาดีก็ โอ้ <laughs> ย้านแต่ฝนบ่ตกอีกเนาะช่วงช่วงลำนาช่วงนี้น่ะฝนตก คักขนาดช่วง ตามท้องไร่ท้องนา ก็เริ่มหยุดแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ เริ่มหยุดแล้ว โอ้สวนผัก บ่บุญเด้นี่พี่น้องเอ้ย บ่บุญบ้านป่าเนาะก็คืออ้ายบ่ยาวนี่แหละพี่น้อง อ๋อผักหญ้าเพิ่น คือหาสิปลูกนี่เนาะพี่น้องคือจะได้ อ๋อใหญ่ไว้แท้ สวนผักสวนหยังเพิ่นเด้นี่ เพิ่นหาสิปลูกอ่าบ่ได้เหิงเด้พี่น้องแป๊บเดียวได้กินเนาะ อากาศดีพี่น้องมื้อนี้ ชุ่มชื่นดีเนาะ ก็อยู่ตรงไร่ตรงนา <laughs> ก็กำลังมาสิเดินทางพี่น้องเอ้ยกำลังมาสิเดินทางออกไปเนาะ อันนี้ก็เริ่มชะลอลงไปแล้วก็ จะจะหน่อยบ่ยาวก็สิได้ออกไปแล้วบัดนี้เนาะพี่น้อง ก็ จังไดบ่ยาวก็ได้อัดคลิปแล้วเนาะก็ อัดให้ ฮอดอ่านาทีที่บ่ยาวตั้งเป้าไว้เนาะ บริเวณหน้าบ้านบ่ยาวก็ได้ สร้างเรือนสร้างซานก็ฝนตกฝนดินก็บ่เซาเนาะพี่น้อง เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานก็ได้ สบ สบายดีสบายดี ฝนตกฝนดินก็บ่เซาแท้ดินี่ โอ้ย
มีหยังกับขอเพิ่นเด้อ ขาดแค้นหยังเครื่องมือเครื่องตีนั่น
เอ้ยนะ คือฝนตกฝนดินก็บ่เซาแท้บ่บ่ยันเปียกแท้ไฟช็อตเด้ <laughs> เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเนาะพี่น้องสร้างเฮือน สร้างชานเพิ่นนี่แหละ <laughs> บ่ย่านไฟบ่ย่านไฟฟ้าบ่ฝนตกอี ตายแล้ว พวกนี้ เนาะ ย่านว่าอันฝนตกลงมาถือกันเนาะ เปียกช้ำ
ต้องมีผู้สัมภาษณ์ได้ผู้ใดผู้หนึ่งในสัมภาษณ์
<laughs> ปอกกวางดีเนาะเฮือนเพิ่นกะ อ๋อ จะคนเฮ็ดนี่ จะคนเนาะ หกคนโอ้
แม่นบ่หก
ฮะ
แม่นบ่หก ก็ได้กันเลยประมาณหกคนนี่แหละ
ประมาณหกคน
คันว่าจ้ำสองสามนี่มันสิบ่ขึ้นได้งอเสานี่มันหนัก
เออโดยโดย อ๋อเท่าไรเพิ่นจ้างค่าสร้าง
บ่หลายประเด็นนะประมาณหมื่นเดียวนี่แหละ
อ๋อแม่นบ่บ่หลายปานใด
อืม มันก็บ่นบ่หลายปานนะมื้อที่เฮ็ดก็เท่าแต่ตัวนี้ซื่อ
<laughs> บ่เอออันนี้เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำทางนี้เนาะ
ๆโอ้โหทางผู้
คุณบ่ห้องน้ำอ่ะอ๋อนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็นจังไดนะ
บอลอยู่บอล
โอ้โดยโดย อ๋อเพิ่นต่อแบบสิออกมาสิได้บ่นี่
อืมต่อไปแบบ
มาเบียนออกมาสิเลย
เลยนะ
อ๋อ คือบ่หยุดฝนตกกะบ่ยันบ่
โอ้บ่หยุดเด้
บ่หยุดได้เลยนี่
นี่มันอากาศดีแล้วนี่นะเย็น
อ๋อ หมื่นแน่เนาะขึ้นไปต่อถึงหมื่นอยู่
แต่สิหยุดอยู่พอหัวหน้ามันสั่งลุยเลย
ใช้หัวหน้านะ
เด้ๆ
อ๋อหัวหน้าบ่นะ <laughs> บ่
โอ้หัวหน้าเขาไม่พุ่น เออ
หัวหน้าก็ไม่หัวหน้านะ
เออ
อ๋อ
นั่นแน่นะ
นั่นหัวหน้าทีมเนาะ
อืม
โดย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 
กันจะคักแท้ไปถามเจ้เพิ่นพู้นแหล้วมันเจ้เพิ่นก็สิบอกดอกว่าวิธีแบบใดนะเฮ็ดอันเพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่ก็สิ
อ๋อ
รับตัวนี้บางเทื่อเพิ่นสิคั่นห้อง
หัวหน้าว่าหัวหน้าว่าเพิ่นว่าเจ้าหัวหน้าได้เพิ่นว่า เพิ่นว่าเจ้าได้เป็นหัวหน้านะ <laughs> เออ โดย
ตัวนี้มันสิเป็นห้องนอนเพิ่นตัวนี้นะ
อ๋อนี่ว่าของนอนบ่นี่ อ๋อ
บ่เฮียเพิ่นสิเฮ็ดห้องนอนแบบส่วนตัวนะเวลาเพิ่นนั่นก็ฉุกเฉินเพิ่นสินอนอยู่นี่
ฉุกเฉินฉุกเฉินเรื่องหยังกันนะ
โอ้เวลาเมาไปหยังมันน่ะนะมื้อเจอเพิ่นมาเวียกมางานค่ำมันเมียไปนี่
เออ
นั่นไหน
เออ
แบบเพิ่นสิเฮ็ดห้องส่วนตัวเพิ่นตัวนี้นะ
โดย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 ตกหันตกแห้งไว้อีกเลยคนนะ
เออคนนี้ก็
สิมันมันอากาศดีได้บัดนี้ มันสิเปียกได้บัดนี้
โอ้มันก็สิ ว่าแหละ สร้างบ่ย่านเปียก
สร้างบ่ยันเปียกเนาะ อ่า เริ่มลงไม้แห้งอีกเลยพี่น้องวันนี้วันนี้ ยังยังไม่ได้ออกไปเนาะ แต่คือสิช่วยเพิ่นได้พี่น้องแรงๆเพิ่นได้มื้อนี้เนาะจะได้อันเดินทางออกไปอัน อ่าทำภารกิจข้างนอกก็ได้ ก็คือเห็นทางสร้างเพิ่น บ่หยุดบ่หย่อนนี่แหล้วฝนตกก็ยังบ่ยาอยู่
ของคุณเนี่ยความสะดวกให้ก็ให้ดีเลยพวก
<laughs>
เอออย่างว่านี่แหละ เครื่องก็บ่ครบก็จะ
อันนี้ <coughs> อันนี้เจ้าของเฮือนเนาะพี่น้องนี่ เจ้าของเฮือนนี่ นี่ ตั้งแต่นี่แหละอันรุ่นที่ว่าไปกับบ่าวยาวเนาะสวัสดีพ่อ
เออสบายดีอ่ะสบายดี
<laughs> เออ อ่ะ
เออ เออ
ไปเฮ็ดงานจักปีพุ่นนะพ่อ
ว้ายบ่ได้หลายปีปานใดสิบ
บ้าก็แต่เขายังน้อยๆพู
อะไรนะ
เฮ้ย
สิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปีเนาะ
อ่าสิบเอ็ดปี
อย่าถามมาเรื่องเฮ็ดงานอย่างเนาะไปเรื่อย
ไปเรื่อยงานหยังก็เฮ็ด
บัดบานที่ว่ามาอยู่แบบอ่า ที่ว่าไหนนะมาอยู่แบบแบบ หม่องที่ว่าโดนๆที่สุดก็แม่นหม่องฟาร์มเลี้ยงหมูเนาะเฮาก็พอฮู้ดีแล้ว
ความเลี้ยงหมูมุ่งที่สุดลูกหลานก็อยู่หันเด้มันหลาย
อื ม
ก็เลยได้อยู่หัน
ในเงินเดือนเท่าไหร่น่ะ
บ่หลายแล้ววันสามร้อย
มันสามร้อยโอ้
สาว
อยู่กับลูกกับเต้าเบิดทุกคนเลย
กับลูกกับเต้าอยู่หัน
อ๋อ
ที่พี่น้องก็หลายอยู่หัน
โดยโดยอยู่ไสนะ
<laughs> ระวังพาหมู่อยู่ชัยภูมิ
พาหมูอยู่ชัยภูมิ
อ่า
บัดนี้ยังสิไปอีกอยู่บ่บัดนี้
ประเสริฐตุลัด บ่ได้ไปดอกบัดแล้วได้อยู่เฮือนดอกบัด
บ่ได้ไปแล้วบัดนี้ บ่ได้อยู่เพื่อนแล้ว
ยังมาสร้างบ้านแข่งยัง
อื มโดยโดยโดย เบิดเท่าใดอันงบเพื่อนนี่
โอ้เบิดหลายเลย จำบ่ได้เลย
จำบ่ได้
<laughs> จำบ่ได้แล้วเบิดอ่ะ
เออก็ไปก็แต่ยังอ่าเฮายังน้อยๆเนาะ
เออไปแต่คบกันแต่พุ่นแล้ว
อ่า พอแล้วก็ฮู้ดีเนาะพี่น้องนี่แหละอ่ารุ่นที่ว่า
เออ
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตั้งแต่นำกับเพิ่นพู้นแหละ
เออ เออ
เรื่องการเรื่องงานนี่เฮ็ดผ่านมาหลายอยู่
เออ
งานสวนเนาะแต่ก่อนเฮ็ดงานสวน
เอาห้ามชวน
กับบ้านกับแต่ก่อนนะ
มาปัจจุบันมาอยู่พาหมูแล้วก็ย้ายแต่พาหมูก็มาบ้านบัด
พาหมูเนาะ อยู่จักปีนะอยู่พาหมู
สิบเอ็ดปีพุ่นนะ
สิบเอ็ดปีพาหมูเฉพาะพาหมูคือสิบเอ็ดปี
อืม เออ สิบเอ็ดปีไล่มาอื่นบ่ได้ไล่
อ๋อยังบ่รวมที่ว่าจะอันอยู่กับเฮาตะกี้บ่
เออบ่ได้รวม <laughs> เอาลูกจนหลานจนใหญ่เนาะลูกหลานจนใหญ่เบิด
อ๋อ แม่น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 
ละลูกลูกแก้วจนได้แปดปี
อ๋อ
แต่บ่ทันได้เกิด
โดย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 
<laughs> อยู่อ่ะเออ
บัดนี้น่ะมีแต่ลูกว่าอยู่พุ่นบัดนี้
มีแต่ลูกไป
อ๋อ
แต่ลูกแต่ยัง อยู่พุ่น
โดยโดยโดย ป๊อบ
ทีแล้วมาบ่ได้บ่มีหยังแต่พามาเฮ็ดเฮือนชานก็สิ้นเลย
ได้แล้วบัดนี้เนาะ
เออ
ได้แล้วบัดนี้
พอนั่นล่ะ
เอาคร่าวๆนี่พ่ออันเบิดเบิดเท่าใดนะนี่อัน
เฮ็ดพอได้สัก
ตอนนี้นะ
ดินบ่นะ
อ่าทั้งเงื่อนทั้งหยังนี่นะ คร่าวๆแบบว่าบ่ต้องเป๊ะปานใดนะ
โอ้ นะ มันแสนกว่าบาทเลย
แสนกว่าบาทว่าเพื่อนนี่อ๋อ
เบิดทางล่างทาง ซื้อไม้ที่ต่อ คันรายได้ก็ประมาณแสนหกนี่แหละ
โดยโดย ไอ้คร่าวๆเนาะ
เออ ถ้าค่าจ้างค่าหยัง
แต่ว่าจังใดก็กลัวอยู่แล้วล่ะ
ทางก็กลัวอยู่
นี่ก็ยังบ่ได้แล้วนี่
อ่า ก็ยังบ่แล้ว
อืมบัดนี้บ่ไปแล้วมื้อนี้เนาะ
ว่าบ่ไปแล้วว่าบ่ไปแล้วลูกเต้าให้มาอยู่บ้านแล้ว
บ่โอ้ อยู่กับไผซั่นในเฮือนนี่
สองเท่าแล้ว
สองเฒ่า
จ้าจ้าสองเท่า
เออ อยู่อยู่บ้านอยู่ซ่องเนี่ย
เออ
มีแต่ให้ลูกเต้าลูกหลานก็ได้แหละเนาะ
เอออยู่สองเท่ามาเฮ็ดใหม่ เออยังบ่ยา ยังสัมภาษณ์อยู่
สัมภาษณ์นี่แหละเนาะเห็นนั่น
เออ
เห็นทางเพิ่นแบบฝนตกฝนดินอยู่ก็ยังบ่หยุดบ่หย่อนน่ะนะ
เออ ตกกูไปเช้าเพิ่นรีบให้มันแล้วเด้อ
โดย เพิ่นเสร็จมันแล้วมื้อนี้บ่น่ะ
เออ เออเพิ่นแล้วคกห่างแล้วมานี่แล้ว
อ๋ออันนี้คือแบบมุงไปซี่ได้เลยเนาะมุงมาซี่เลย
เออ เออ มุงที่มุงลงที่
อ๋อนี่เนาะ
เออมุงไปชุดแอมเลย
แล้วมองนี่ก็ไว้
ตัวนี้บองดิน
อ่าเป็นการเป็นงานนะเนาะ
เออบองงานเป็นอย่างทางดิน
โดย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 
เออหมู่เพื่อนหมู่อย่างมาทางดินอยู่นอก
โดยโดยแม่นอยู่แม่นอยู่
เออ เออ อ่า
เพื่อสิได้เนาะไปหาเงินกรุงเทพ
เนาะเพื่อ
เป็นสิบสามปีพี่น้องเพื่อสิได้มาอยู่บ้านอยู่ช่องเฮา
เออที่ได้เพื่อสิมา ผ่านทุกข์ผ่านยากมา
อ๋อ
<laughs> เพื่อจะได้มาช่างบ้านช่างเมืองใช่แล้วเนาะเออ
<laughs> โดยโดย
เออโอ้ใช่แล้ว
อ่าแล้วอย่างนี้ก็ดีอะเนาะบัดนี้
เออ
ดีมกดีใจนำ
พอ อ่าอ่า
ตุ้ยเนาะเจ้าบัดนี้
ฮะตุ้ยบ่
แสดงกับเพศเบี้ยอยู่เพิ่นบ่นักบันไดเนาะเป็นหมู่ผ้าหมู่นะ
ก็บ่ค่อยนักเทื่อก็เป็นเป็นโรคพ่อเพราะยามประตู
ผมรอพ่อพร้อมอืมแต่รุ่นนี้ยันสวนกับเฮาตะกี้น่ะจ้อยน่ะเนาะ
<laughs> เออ เออมัน
จ้อยแบบโรคประจำตัวก็หลายตอนน่ะ
มันดินยาหลายอ่ามันดินยาหลายเดี๋ยวที่บ่ได้คอยดินยา
อืม บัดกับอยู่ช่างอยู่สวนน่ะเจ้าก็เจ็บๆมันอ่อนเรื่อยนะบัด
เออเป็นวินเป็นหยังตอนนั้นก็
อืม โดยโดยโดย
<laughs> เออ
อ่ะถ้าพ่อขอมุกกับใจละลายเนาะแต่เนาะ
เออ อ่าโชคดีจะดีไม่แห้งเอออ่ะ
ได้ได้สบายดีพ่อสบายดีโดยโดยโดย
เออ
โอเคพี่น้อง
ยังที่ได้พุ่นเพิ่นผู้นั้นน่ะพุ่นผู้งาม
เอา อันน่ะซี่
คักแล้วจ้ะ
ซี่ ซี่ใช่ผู้นั้นซี่ใช่ผู้นี้เนาะหัวหน้าญาติกันเป็นหัวหน้าแท้
แม่น
แต่ก็บ่อยากเป็นเนาะหัวหน้านี่
บ้าน
ตัดจะเฮ็ดเข้มแข็งแน่ตัดเป็นไม้ตัดหยังกัน
บ้าน ฟังสิเอาเลย บ้านก็ให้ให้เงินเดือนหัวหน้าจู่ๆมาก็จะเป็นได้หัวหน้านะ เราให้เงินเดือนหัวหน้าสูงกว่าจะเป็นได้แบบกันนะ
แม่นบ่
แต่ว่าเป็นแล้วจะเป็นแล้วหัวหน้านะ นี่ยังถามว่าแล้ว แต่แค่ตรงนี้ก็รับประกัน
ฝนก็ตกมาอีกเลย บ่หยุดหรอกมื้อนี้เนาะสิแบบนี้แหละ
เออเออยังบริยุทธ์แล้วเลย
ลมไปลมมาที่แล้ว
อืม
จะเอาเป็นหัวหน้าก็ต้องไม่ต้องรับประกันนะ
ว่าประกัน ยันดูแลงานบ่ได้ลูกน้องบ่ได้บ่
เออ
ติดต่อมา
เอ อ
สร้างไม้
ไปก็ยังได้รถมาไปก็ได้
สร้างตัดไหมบ่สร้างตัดตัดจักตัดแบบใดบ่ตัดสร้างตัดนี่
เออสั่งตัด
ตัดอย่างเดียว
ตัดอย่างเดียว
ได้ช่างช่างมากช่างหยัง
สั่งมาว่า ตัดกระมังดิ
สร้างสร้างตัดกับสร้างมั่งบ่
เออ
อ่าฝนตกลงมาแห้งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าขอมุกขอบใจหลายเลยเถอะเด้อเออโดยโดย โชคดีโชคดีคือกัน อ่าโอเคเนาะพี่น้องกันนี่อ่าเพิ่นกำลัง ปลุกอ่าต่อออกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยก็คือพ่ออันคำเพิ่นนั่นก็ ตั้งแต่ อันรุ่นที่มายาวไปหาเงินแต่ยังน้อยๆแหละพี่น้องแต่ก็คนละรุ่นเนาะที่ว่ายาวไปเก้าปีก็คนละรุ่นแต่มาตั้งแต่หลายผ้าหลายปีเนาะตั้งแต่ว่ายาวอายุประมาณจำได้ว่า ประมาณ สิบเอ็ดปีเนาะหรือสิบปีสิบเอ็ดปีเนี่ย ไปกับเพิ่นแต่กี้เพิ่นแหละ เราก็ ย้ายไปเรื่อยเด้อพี่น้องย้ายไปเรื่อยจนไปอยู่พามหมู่ได้สิบเอ็ดปีเนาะอยู่ชัยภูมิพี่น้องเอ้ย ก็สิได้มาอยู่ได้ก็สิได้มาอยู่เรือนอยู่ซานแหละเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ไปแล้วกรุงเทพไปหาเงินหาคำ สามสามสามสิบปีนะพี่น้องสิว่าง่ายๆเนาะสำหรับพ่อเรากับอัน แม่เราก็ ฝนก็ตกแห้งมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย มื้อนี้ก็คือสิได้ออกสิสวยอยู่เนาะหรือว่าจั่งใดบ่รู้ก็คือสิได้ออกคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยตกกะทางมาบุญเพิ่นก็กำลังแต่งตัวเตรียมตัวคือกันพี่น้องแต่ยังรอผลคือกันเนาะสบายดีบ่บุญ
ฝนตก
ฝนตกเนาะพี่น้อง โอ
เรือซับเปี้ยกแล้วพี่น้องเอ้ย
มันยังอีกอะนะ
เสื้อที่ว่า
โอ้ยังบ่เบิดอยู่บ่
ยังเนาะเป็นแต่ว่าเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อ
เป็นอ่าไซส์ เอ็กซ์ แอล
บ่
เออถ้าว่ามีผู้ใดอยากได้ก็อ่าสิแจกกันเลยเนาะเพราะว่า
โดยโดย อ๋อคือ บ่มีไผอยากได้นะมีแต่อันมีแล้วคนอยากได้นะ
อ่าถ้ามีก็อ่าทีมงาน YouTube เลยเนาะถ้าผู้ใดอยากได้นะเป็นไซส์ใหญ่
อ๋อ
อ่าแต่ว่าไซส์
มื้อนี้สิไปทางไหนมื้อนี้น่ะ
ก็ยังบ่รู้พี่น้องเพราะว่าฝนตก
โอ้
ก็ยังบ่รู้ทางไปอยู่ ฝนตกเปียกเปียกอยู่แต่ว่าอ่า
ยังบ่รู้เนาะพี่น้องเนื่องจากอ่า
ปีนี้ก็ฝนค่อนข้างก็
ตกดีเนาะ
สิตกดีเพราะว่าตามจริงมัน อ่าเดือนเมษามันคือบ่ค่อยมีฝนน่ะเนาะ
อืมแม่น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 
แต่นี่ฝนตก
เดือนสงกรานต์เนาะพี่น้องเดือนเมษาตกอยู่อะปกติก็ตกแบบว่า
การ
พอทำใดทำหนึ่งก็เซาอะนะตกมาปีนี้ปอโต อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยอ่าอยู่ระหว่างบ่ยาวกำลังจะออกไปเดินทางอะเนาะ เบิ่งรถบ่ยาวกะ <laughs> ช่วงพอฝนตกเรื่อยพี่น้องเอ้ยเนี่ย เปื้อนเปื้อนเนาะ ก็เลยออกมาจอดไว้ให้ฝนถึกพอได้อ่าขี้ดินขี้ตมดุดออกนำเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้หมอยาวก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของหมอยาวเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้หมอยาวเฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้หมอยาวก็อย่าลืมฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอยาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอยาวได้ทำคลิปดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้หมอยาวก็สิได้ขอตัวลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว หมอยาวก็สิได้ออกเดินทางไปอยู่พี่น้องเนาะกำลังออก สิออกไปเดินทางไปอ่าหาถ่ายคลิปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ทุกข์ยากลำบากคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องโอเคพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าอะไรอย่าห่างเนาะฝนตกลงมาบ่ได้บ่แปลกกะหมอยาวก็เปียกโทรศัพท์ก็เปียกโอเคหมอยาวสิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดผู้สุขคนเจอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบาย